สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ มาเรียนหน้าที่ เก้าสิบสอง ต่อนะครับสำหรับหนังสือ Close Up เล่ม สอง ขอไปนะครับแหมคุณครูยังไม่หายป่วยดีนะครับยังไออยู่ หน้า เก้าสิบสอง นี้นะครับเขาบอกว่าให้ match นะครับ ให้จับคู่นะครับ the information the information ข้อมูลนะครับ to the heading กับหัวเรื่อง ซึ่งตรงนี้นะครับง่ายนะครับนะ นั่นก็คือขอให้เราแปลตรงนี้ให้ออก ตรงนี้ให้แปลว่าวันที่นะครับคำว่าวันที่ก็คือมีวันเดือนปีเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นมันก็จะคู่กับข้อที่ สอง ข้อที่สอง price นะครับ แปลว่าราคานะครับ ราคาก็จะคู่กับข้อ ห้า นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ปอนด์นะครับนะ เงินปอนด์ก็ สิบ ปอนด์นะครับ ข้อที่สามเวลานะครับ เวลามันก็จะคู่กับนี่นะครับสองทุ่มสามสิบนาทีนะครับสองทุ่มครึ่ง ข้อ D นะครับคือ address นะครับ แปลว่าสถานที่สถานที่ก็มีบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดถนน นี่นะครับ สิบสอง Smith Street เลขที่ สิบสอง ถนนสมิธ อันนี้ event นะครับ เหตุการณ์เหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ผมก็คือเหตุการณ์อ่า surprise party นะครับ เป็นจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ที่เซอร์ไพรส์นะครับนะ จัดเป็นปาร์ตี้ที่เซอร์ไพรส์ข้อสุดท้ายท้ายสุด transport นะครับ แปลว่าการขนส่งการเดินทางนะครับ เดินทางด้วยอะไรครับ เดินทางด้วยแท็กซี่นะครับ จบเลยนะครับ ไปต่อข้อ B ครับ ข้อ B ก็บอกว่าให้ read the poster ให้อ่าน poster for a school fair ซึ่งเป็นงานจัดงานขายสินค้านะครับของโรงเรียนนะครับ เรียก school fair ไปเลย and an email นะครับ และก็ให้อ่านอีเมลของลูซี่นะครับ ได้ wrote to her friend about it ได้เขียนถึงเพื่อนของหล่อนนะครับ เกี่ยวกับงาน school fair What kind of information นะครับ มันเป็นข้อมูลนะครับแบบไหน is in the two texts ในสองเนื้อเรื่องที่ให้อ่านนั้นนะครับ ก็คืออ่านอีเมลที่ลูซี่ชวนเพื่อนแล้วก็อ่านโปสเตอร์นะครับ โฆษณางาน school fair ของโรงเรียน Use the list ให้ใช้รายการข้างล่างนี้นะครับ หรือดูใน Learning Focus นะครับ เพื่อช่วยนักเรียน เพราะดังนั้นเรามาดูในอีเมลที่ลูซี่เขียนถึงเพื่อนนะครับ เพื่อนชื่อว่าโฟเบ้ลูซี่บอกว่า do you want to go to the school fair together? คุณต้องการที่จะไปงาน school fair ร่วมกับฉันด้วยหรือเปล่านะครับ Together แปลว่าด้วยกัน Joe's Band มันมีวงดนตรีโจนะ มี The Blockhead นะครับ มีวงดนตรีชื่อ Blockhead แสดงด้วยนะ are playing in the afternoon จะแสดงในช่วงบ่าย We can meet in the town at four forty p m เราสามารถไปเจอกันได้ในเมืองนะ ไปเจอกันเวลาสักสี่โมงครึ่งนะครับ พี เอ็ม ก็คือ สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที And then take the bus และหลังจากนั้นเราก็นั่งรถบัสกันไปนะครับ แหมงานนี่อยู่ไกลเหลือเกินนะครับนะ ไปเจอกันในเมืองทีแล้วยังไม่ถึงต้องนั่งรถบัสไปอีกสัก ห้าสิบ กิโลหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ หรือให้ text me text แปลว่าข้อความบทความตัวหนังสือนะครับ หรือให้ส่งตัวหนังสือส่งข้อความมาที่ฉันนะครับ ตามหมายเลขนี้ or ring me ring me ก็คือโทรศัพท์มาหาฉันนะครับ at home เป็นเบอร์บ้านนะ เบอร์นี้นะครับ โทรมาได้เลย to let me know เพื่อที่จะแจ้งให้ฉันทราบด้วยว่าเธอสามารถไปได้ตามที่ฉันชวนหรือเปล่า จบนะครับ ทีนี้ไปดูโปสเตอร์งานของโรงเรียนนะครับ โปสเตอร์งานของโรงเรียนก็บอกว่า come to the school fair นะครับ เชิญมาร่วมงาน school fair ที่โรงเรียน The Waverly High School นะครับ จัดอะไรบ้างครับ ก็จัด food จัดอาหาร จัดจิวเวลรี่นะครับ เครื่องเพชรนิลจินดา ซี ดี นะครับ ดี วี ดี วิดีโอเกม และก็ more for sale more for sale ก็คือสินค้าต่างๆ มากมายนำมาจำหน่าย จัดวันไหนก็วันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือนมิถุนายนเวลา สาม พี เอ็ม ก็คือ สิบห้านาฬิกานะครับ ถึง สิบ พี เอ็ม ก็คือ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ คอนเสิร์ต at ไฟว์ พี เอ็ม ก็คือจะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นี่คือคำแปลนะครับ ขออภัยครับผมคุณครูยังไออยู่ ยังไม่หายป่วยดี พอพูดแล้วมันคันคอแล้วก็ไอขึ้นมา ทีนี้คำถามก็ถามว่า what kind of information is in the two texts แปลว่านะครับข้อมูลที่ให้มาทั้งสองข้อมูลนั้นนะครับ มันเกี่ยวกับอะไร คุณครูก็เลยนำมาตอบให้ดังนี้นะครับว่า there are the information about invitations student to join the school event and Lucy want to invite her friend to go there with her แปลว่า there are มันคือนะครับข้อมูล information about เกี่ยวกับการเชื้อเชิญ ให้นักเรียนนะครับไปร่วมกับงานของโรงเรียนนะครับ school event และก็ลูซี่นะครับต้องการที่จะ invite เชื้อเชิญนะครับเชิญชวน her friend เพื่อนของหล่อนนั้น to go there with her ไปร่วมงานกันที่นั่นนะครับกับหล่อน นี่คือสำนวนของคุณครูนะครับนะตอบให้เพราะว่าในหนังสือเฉลยของคู่มือการสอนของคุณครูนั้นเขาบอกว่าให้นักเรียนตอบเองนะครับ เขาไม่มีตัวอย่างให้ ไปต่อครับผมในข้อ D ครับ ข้อ D เขาบอกว่า now ตอนนี้นะครับ make a poster ให้นักเรียนทำโปสเตอร์ขึ้นมา คล้ายๆกับของโรงเรียนเมื่อกี้นะครับ เป็น a fair at your school นะครับ ให้ include ให้รวมนะครับ the information following information ข้อมูลต่อไปนี้ลงไปด้วย นั่นก็คือนะครับ ให้บอกว่า where it is มันจัดขึ้นที่ไหน uh, the day and the time ให้บอกวันให้บอกเวลา what will be there และก็จะไปที่นั่นได้อย่างไรนะครับ price มีการเสียเงินราคาไหมเท่าไหร่ contact number email หรือถ้าจะจะติดต่อข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ติดต่อใครส่งอีเมลที่ไหน คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้เป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ นะครับว่า Join the School Foundation Day นะครับ ให้มาร่วมในงานวันสถาปนาโรงเรียนนะครับนะ Foundation Day แต่ในที่นี้เมื่อกี้คุณครูเห็นแวบๆว่าเขียนเป็น Fair Day นะ Fair School Day ดังนั้นนักเรียนเขียนเป็นงาน Fair School Day นะครับ คุณครูเขียนเป็น Foundation Day เสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับนะ จัดขึ้นที่ไหนครับ จัดขึ้นที่โรงเรียนสิทธิธรรมสคูลนะครับนี่เป็นการสมมุติขึ้นมานะครับนะ จัดวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่หนึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ จัดเมื่อไหร่ครับ จัดเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์นถึง ก็ไปจริงๆครับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น มีอะไรเลี้ยงบ้างครับ Food and drink for free นะครับ มีอาหารและเครื่องดื่มเลี้ยงให้ฟรีนะครับ แล้วกลางคืนมีอะไรบ้างครับ นักเรียนตรงนี้นักเรียนอย่างงงนะครับนะคุณครูเขียนทับศัพท์ลงไปนะครับ อ่านว่าอะไรครับนักเรียน อ่านว่ามโนรานะครับนะ เพราะคุณครูเป็นคนใต้นะครับ จะมีการแสดงมโนรานะครับ เวลาสองทุ่มนะงานภาคใต้นี่ต้องมีหนังตะลุงมโนรานะครับ For more detail contact ถ้าเกิดจะต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้ติดต่อที่คุณครูอภินันท์นะครับ ที่เบอร์โทรนี้ นี่เป็นการสมมุติขึ้นมาในการเขียนโปสเตอร์นะครับนะนักเรียนก็ลองนำไปเป็นตัวอย่าง แต่อย่าอย่าอย่าตัวทีครับแหมออกทองแดงเลย แต่อย่าไปใส่ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ บอกว่าติดต่อครูอภินันท์นะครับนะไม่ใช่นะครับในคุณครูสมมติขึ้นมาให้เห็นนะครับ ติดต่อใครก็ใส่ชื่อเดาๆลงไปได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ใส่เดาๆลงไป โอเคครับผมก็เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ เก้าสิบสอง ของหนังสือ Close-up นะครับ คุณครูอภินันท์ก็ต้องขอไปด้วยนะครับนะวันนี้สอนไปด้วยไอไปด้วยเพราะยังไม่หายไอนะครับ ดังนั้นขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไออีกครับผม แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ จบเอาดื้อๆเลยนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.